จริงสวนนี้ก็เราเราขายมาหลายปีแล้วหมายถึงว่าเรามีผลผลิตมาตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้สนุกสนุกกันอยากให้คนไทยได้กินเพราะปกติขายลงก็จะต่างประเทศเนาะ
ใช่ใช่
อะไรเงี้ยได้ทานทุเรียนจากสวนพวกเราอะไรเงี้ยคุณวิกกี้ก็บอกว่าของ ของเราอร่อยทุเรียนสุราษฎร์ใช่ทุเรียนใต้ยิ่งกว่า
สุราษฎร์
เหมือนเลี้ยงลูกอะครับกำไรอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่เยอะคนที่ปลูกทุเรียนมีกำไรอยู่แล้วแต่ว่าเยอะหรือน้อยอะมันขึ้นอยู่กับอย่างที่บอกสภาพอากาศ
โอ้ ครับ
ถ้าเราไว้ทุเรียนได้มากเราก็ขายได้มาก คือทุเรียนมันค่อนข้างที่จะราคาสูงเพราะมันดูแลยากเนาะถ้าทำได้เมื่อไหร่เดี๋ยวได้เห็นกันแน่ไลฟ์สดโอ้นี่ลูกนี้ บอกกันได้เห็นเลยอย่างนี้เออโอ้
ที่ผ่านมา
ดีครับสนุกครับยิ่งสวนนี้ก็เราเราขายมาหลายปีแล้วหมายถึงว่าเรามีผลผลิตมาตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้สนุกสนุกกันก็แบบลองไปดูว่าเอ๊ะมันจะแบบ มีแบบว่าสามารถเอามาขายออนไลน์ขายปลีกบ้างได้ไหมเพราะว่าอยากให้คนไทยได้กินเพราะปกติขายลงก็จะต่างประเทศเนาะ
ใช่ใช่
อะไรเงี้ยมันก็ไปนู่นเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย อยากให้เพื่อนๆอยากให้แบบว่าแฟนคลับของของพวกเราอะไรเงี้ยได้ทานทุเรียนจากสวนพวกเราอะไรเงี้ยคุณวิกกี้ก็บอกว่าของเราอร่อยทุเรียนสุราษฎร์ใช่ทุเรียนใต้ก็จะออกออกสุดท้ายเลยใช่ก็ก็อร่อยหวาน
สุราษฎร์ ใช่ ฤดู ขายได้เยอะไหมคะ
กรอบ มันอุ้ยขายหมดขายหมด คือขายลงกับขายหมดอยู่แล้วแหละแล้วก็เราเราก็แยกออกมาขายก็ก็หมดครับคือจริงแล้วเนี่ยปีนี้มันค่อนข้างที่จะ
อ่า แบ่งมา
เกิด ปัญหาเรื่องของอากาศนิดนึง
อ่า
ชาวสวนก็จะบ่นกัน ก็หนักครับยิ่งถ้าใครแบบว่า รอฝนแล้วไม่มีน้ำไม่มีบ่อน้ำไม่มีแม่น้ำผ่านอะไรเงี้ยลำบากบางบางบางส่วนต้องซื้อน้ำกันเป็นแสนๆเพื่อมาลดน้ำทุเรียนอะไรเงี้ยแต่พอลดปุ๊บเสร็จพอจะออกดอกออกมาเงี้ยเจอพายุพัดดอกร่วงหมดอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของ
เพื่อเพื่อมา
สภาพภูมิอากาศที่มันคาดเดาไม่ได้ก็อย่างอย่างอย่างที่บอกครับเราเจอภาวะแบบนี้กันมาเห็นใจคนสวนผมก็ติดต่อลงไปดูตลอดเวลาครับก็สนุกนะฮะผมว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่ง่ายอ่ะผมว่ามันเป็นธุรกิจที่คือถ้าทำกินเองอะทำได้ แต่ถ้าจะทำเป็นแบบธุรกิจใหญ่ๆอ่ะก็ต้องมีเงินถุงเงินถัง
นี่สวนเราใหญ่ไหม
ผมไม่ใหญ่ครับสวนผมก็แปดไร่เองปลูกได้แค่ร้อยกว่าต้น
อ๋อ
ใช่ครับแต่ก็แต่ก็โอเคก็พอแบบ พอดูแลค่าใช้จ่ายได้
แต่ก็บอกเงินทุนสูงมากในการทำทุเรียน
สูงมากทั้งเรื่องของการปลูกเรื่องของระยะเวลาเรื่องของการดูแลเรื่องของการเก็บทุกอย่างมันยิ่งกว่า เหมือนเลี้ยงลูกอะครับกำไรอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่เยอะคนที่ปลูกทุเรียนอะมีกำไรอยู่แล้วแต่ว่าเยอะหรือน้อยอะมันขึ้นอยู่กับอย่างที่บอกสภาพอากาศถ้าเราไว้ทุเรียนได้มากเราก็ขายได้มาก
โอ้
คือทุเรียนมันค่อนข้างที่จะราคาสูงเพราะมันดูแลยากเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเก็บทุเรียนไว้ ได้อะ ก็ขายได้ก็มีกำไรแต่ถ้าเก็บไว้ไม่ได้แล้วเราดูแลมาตลอดเงี้ยก็อาจจะเข้าเนื้อไม่ละครับผมจริงๆแล้วเราปลูกตอนแรกเราก็กะว่าปลูกเอาไว้แบบเราก็อยากจะกินนี่แหละแม่เราชอบ คุณวิกกี้ก็ชอบอะไรเงี้ยแต่พอมันขายได้ราคาปีนึงผมว่ามันก็มีเงินหมุนเวียนอาจจะไม่ได้เยอะแต่ก็เอามาเป็นค่าใช้จ่ายภายในบ้านได้เยอะนะฮะครับผมผมมีผมมีเพื่อนสนิทผมเป็นผู้จัดการสวน เขาดูแลอยู่แล้วไม่ต้องห่วงไม่หรอกครับก็เป็นเขาเรียกว่าจริงๆมันก็สนุกนะ แต่ว่ามันก็ถามว่าจะได้ไปอยู่ทุกวันอะไรเงี้ยมันก็อาจจะ ไม่ขนาดนั้นหรอก น่าน่าจะเหนื่อยผมว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เป็นมูลค่าที่เรามีอยู่แล้วมากกว่าที่ดินมันก็เพิ่มเนาะแล้วในที่ดินมันมีทุเรียนถ้าเราไม่ดูแลให้มันมีมูลค่าเพิ่มจากเดิมมันก็เสียดาย มันขายได้มันอร่อยอะไรเงี้ยแค่นั้นเองเอาอีกสักร้อยไหม
ซื้อที่ข้างๆเพิ่ม สักร้อย
อีกร้อยไม่ละครับแค่นี้แหละที่มันก็มีอยู่ในสวนนิดๆหน่อยๆพอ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 ได้กินเล่นอะไรเงี้ยโอ้ถ้าถ้ามีของอ่ะ เราก็กล้าทำอย่างที่บอกอ่ะคือทำยากอ่ะ เออเรื่องของเวลาอะไรแบบเนี้ยถ้าทำได้เมื่อไหร่เดี๋ยวได้เห็นกันแน่ไลฟ์สดโอ้นี่ลูกนี้ บอกกันได้เห็นเลยอย่างนี้เออผลิตภัณฑ์ของพวกเราอ่ะก็มีอยู่ครับก็จะพยายามแหละ ก็จริงๆแล้วที่มันมีอยู่แล้วนี่มันเป็นสิ่งที่ที่มีอยู่แล้วเนาะกระท้อนเราก็มี ทุเรียนเราก็มีก็จะเดี๋ยวมีอะไรอีกเดี๋ยวเดี๋ยวได้เห็นเดี๋ยวได้เห็นผมว่าสนุกครับสนุกสนุกผมว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นช่วงเวลาที่เราพักด้วยแหละพอพอเป็นช่วงเวลาที่เราพักเราได้ เลี้ยง อยู่กับลูกใช่ไหมฮะเราได้ช่วยคุณวิกกี้เลี้ยงเลี้ยงวิลินอะไรเงี้ย เราก็อาจจะห่างหายไม่ค่อยได้รับงานอะไรที่มันแบบยาวๆอะไรเงี้ยแล้วก็เอาเวลาที่มีค่าเนี้ยก็เอาไปทำไปอยู่สวนให้มันแบบสนุกสนานกันไป